สวัสดีครับบ่าวยะครับผมหลังจากที่เราเดินทางจากกรุงเทพมาโคราชนะครับพักตรงนั้นหนึ่งคืนนะครับบ้านพ่อนะครับตอนนี้บ่าวยะนะครับก็เดินทางจากโคราชเข้าสู่อำเภอห้วยทับทันครับนี่ครับอำเภอห้วยทับทันบ้านเกิดบ่าวยะนะครับก็คือจังหวัดศรีสะเกษนะครับอ่าถึงแล้วครับพี่น้องถึงแล้วนะครับได้พาไปเบิ่งบ้านนะครับนี่ฝั่งซ้ายคือตัวอำเภอครับนี่ฝั่งซ้ายนี่คือตัวอำเภอฝั่งขวาอันนี้โรงเรียนที่บ่าวยะเรียนครับห้วยทับทันวิทยาคมนะครับเนี่ยครับอันนี้คือโรงเรียนห้วยทับทันวิทยาคมนะครับถึงแยกห้วยทับทันนะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวขวาเข้าสู่บ้านหนองสมอนนะครับบ้านบ่าวยะนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่อยู่บ้านครับเนี่ยครับสองข้างทางเป็นไก่ย่างครับเดี๋ยวจะพาออกมากินอีกวันมื้อหน้าเนาะเดี๋ยวจะพาออกมาเบิ่งว่าเนี่ยสองข้างทางหลายกิโลมีแต่ร้านไก่ย่างห้วยทับทันนะครับไก่ย่างไม้มะดันห้วยทับทันครับผมแซ่บด้วยพี่น้องเดี๋ยวสิพามากินครับเนี่ยครับบ้านหนองสมอนนะครับตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับอันนี้บ้านบ่าวยะนะครับโอ้เนี่ยบนป้ายเดี๋ยวจะออกมาถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับว่ามันเป็นแบบใดอาจจะถ่ายพรีเซนต์ทำหมู่บ้านอยู่ครับว่ามันหมู่บ้านบ่าวยะเป็นจั่งใดเดี๋ยวบินโดรนให้เบิ่งสายมือในปูตาครับศาลปูตาบีบแตรเข้าหมู่บ้านถึงแล้วครับนี่ครับพี่น้องกระท่อมหลังน้อยบ้านผู้ข้า
เรียนเขาตีใช้กระโสนมาดูค่ะ
ครับ ท่านแม่อ้าวของฝาก
โอ้
เป็นพวงมาลัย
ของขวัญปีใหม่ของคอเลย
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะอยู่หมันเพื่อนยืนลูกหล่ะอยู่ดีมีแหงไปหนา
กินเพื่อสุขภาพ
เอ้คูณคำคูณ
ลังนกวะ
อ่ารังนกอย่างดี
แต่เบิ่งข่าวเบิ่งใน
ให้แม่สุขภาพแข็งแรงก็ให้ลูกแข็งแรงนะแม่น่ะล่ะ
ในนั่นอยู่
อืมอันนี้แม่บ่าวยะด้วยครับ
สุขภาพแข็งแรงนำกันอยู่เย็นเป็นสุขนำกันสาธุ
อืม
ปีใหม่
เว้ยบ่คุ้งก็ได้เว้ย
นี่หอบังฮงมา
แม่ถูกทำความสะอาดอยู่เอิ้นพ่อใหญ่เลยมายกตู้ซอยนี่ก็ไปเบิ่งวันนึง
อืม เสียวอยู่ว่าโซฟา
ว่าถามจังไดใส่บาตรยังสิถามพระ
<laughs> ใส่บาตรที่ทำพระ
เอาจะนอกกับลูกซื้อให้ก็เอาจะนอก
อ่าหลายพวก
มาเนี่ยจะซ่องไปเห็น
นี่ครับจักรยาน
ย่าดีกว่าบอกแฟน
อันนี้ก็รถบ่าวยะนะครับซื้อไว้ซื้อบ่ได้ขับซื้อให้แม่ใส่ แจ้งนะหมอสวัสดีครับ รายงานตัว นี่นะครับ อยู่ที่บ้านหนองสมอน
มาถึงเมื่อไหร่ หน่อย อยู่แถวไหน
มินบุรี
มีนบุรี สามหกจุดเก้าเดี๋ยวลงข้อมูลก่อน
ครับผม
ลูกค้าบริษัทเนาะ
อืม
บริษัท
เจ้าว่านางเฮ็ดดีๆ
บอฉันย้าน ฉันย้านติดโควิดจากเธอ
บ้าละ <laughs> อยู่แถวนี้อยู่ท่านได้มีเด้อ
หนึ่งหนึ่งแปดเนาะ
หนึ่งหนึ่งแปด
หมู่สิบ
ครับผมหลังจากที่เรามาถึงครับเราก็เดินทางไป ตรวจวัดอุณหภูมินะครับที่ โรงพยาบาลชุมชนนะครับ เพื่อเพื่อลงข้อมูลครับว่าเราเดินทางมาจากไสนะครับเพื่อให้เขาตรวจสอบครับว่า อุณหภูมิเท่าใดติดโควิดหรือเปล่ามีความเสี่ยงบ่ว่า เราสัมผัสกับผู้ป่วยมาหรือเปล่านะครับอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่านะครับก็ ครับหลังจากเราไปตรวจแล้วนะครับเราต่อไปเราก็ ใช้ชีวิตปกตินะครับเพียงแต่ว่าเราก็รับผิดชอบต่อสังคมเนาะก็คือไปไสมาไสก็อาจจะใส่แมสปกตินะครับก็คือ อ่าเพื่อป้องกันเนาะจั่งใดมันก็ยังบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้เราจะว่า ในเขตที่เรามามันปลอดภัยแต่ว่าเราก็บ่รู้ว่าข้างหน้าเราไปเจออิหยังแหน่จั่งซี้ครับก็ใส่แมสทุกคนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเดินทางกลับจากกรุงเทพมานะครับส่ำนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ